สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้ Network นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็ยังคงปูพื้นฐานนะครับในเรื่องของ Network โดยเราจะทำการศึกษาในเรื่องของ Private IP นะครับว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงครับ Private IP Address นะครับหรือที่เราอาจจะมีการเรียกว่า IP ปลอมนะครับหรือว่า IP ภายใน ซึ่งก็จะนิยมซึ่งก็จะใช้สำหรับการกำหนดนะครับคอมพิวเตอร์เครือข่ายภายในองค์กรนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ลูกข่ายภายในองค์กรที่ทั้งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่ Private IP Address นะครับทาง Internic นะครับก็ได้มีการกันหมายเลข IP บางส่วนนะครับสำหรับการกำหนดให้เป็น Private IP สำหรับการใช้งานภายในองค์กรที่ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับกรณีที่ต้องการที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์นะครับมาทำการแปลง IP ปลอมหรือว่า IP ภายในนะครับหรือว่า Private IP ให้กลายเป็น Public IP ก่อนที่จะทำการสื่อสารไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายนอกก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบการเชื่อมต่อครับสำหรับทางฝั่งของ Private IP หรือว่า IP ภายในของเรานะครับ ก็จะมีการกำหนดนะครับให้เครื่องคอมพิวเตอร์ภายใน network ของเราครับสามารถที่จะทำการสื่อสารกัน ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะนำเอา IP หมายเลข 192.168.0.2 192.168.0.3 192.168.0.4 นะครับทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ต่างๆ การเชื่อมต่อนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องลูกข่ายนะครับภายใน network ของเราเข้ากับตัวเราเตอร์ก่อนที่นะครับตัวเราเตอร์นั้นเราจะใช้กระบวนการ NAT นะครับสำหรับการแปลง IP ที่เป็น private IP address ออกไปเป็น public IP address นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะสื่อสารไปยัง ISP ที่เราเช่าใช้บริการอยู่นะครับ ซึ่งตัวเราเตอร์เองก็จะมีคุณสมบัติในการที่สามารถที่จะแปลงนะครับเจ้า private IP หรือว่า IP ปลอม IP ภายในนะครับที่เราเรียกกันโดยทั่วไปนะครับให้เป็น public IP ได้นั่นเอง Internic ก็มีการกำหนดในส่วนของ private address range นะครับหรือว่า range ของ IP address ที่มีลักษณะที่เป็น private สำหรับการใช้งานภายในนะครับ Class A ครับก็จะเริ่มจาก IP address เบอร์ 10.0.0.0 จนกระทั่งถึง IP address เบอร์ 10.255.255.255 นะครับนี่ก็จะเป็น private IP ของ Class A โดยนั้นครับ private IP ของ Class B ครับก็จะเริ่มจากหมายเลข IP 172.16.0.0 จนถึง 172.31.255.255 และหมายเลข private IP ของ Class C ครับก็จะเริ่มจาก 192.168.0.0 จนกระทั่งถึง 192.168.25.255 นะครับ range ของ Class A B C เราสามารถที่จะนำมากำหนดให้คอมพิวเตอร์ภายในองค์กร หรือว่าเครือข่ายภายในของเราทำงานได้นะครับ ใช้งานได้ก่อนที่จะแปลงไปเป็น Public IP ครั้งหนึ่ง ซึ่งกระบวนการที่จะใช้ในการแปลง IP address นะครับเพื่อที่ให้ IP ที่เป็น private IP ของคลาสทั้ง 3 นะครับ ถูกแปลงก่อนที่จะออกไปสื่อสารกับระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเรียกว่า NAT นั่นเอง โดยที่การทำงานของ NAT นั้นสามารถที่จะทำงานได้ทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการ ตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ อาจจะใช้ Windows Server นะครับ เป็นตัวที่จะใช้ในการแปลง IP ที่เป็น private ให้เป็น Public IP นั่นเองนะครับ หรืออาจจะใช้ซอฟต์แวร์ที่มีอยู่บนตัวเราเตอร์นะครับ สามารถที่จะกำหนด length ของ IP ที่เราต้องการจะให้ แปลงจาก IP ปลอมนะครับ IP ภายในหรือว่าเจ้าตัว private IP ให้เป็น Public IP นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือที่มาของคำว่า private IP address ครับ ขอบคุณครับ